สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ้ย ครับ
สวัสดีค่ะคุณแบร์นะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ทางลูกค้านะคะ ทางแฟนเพจนะคะของ RegentHome Car ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะมาแสดงความยินดีกับทางคุณแบรนนะคะ แล้วก็ทางครอบครัวด้วยนะคะ ที่วางใจซื้อรถนี่ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ กับทาง RegentHome Car นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณแบรนก่อนนะคะว่ารู้จัก RegentHome Car ได้อย่างไรคะ
ก็ติดตามเพจมาสักระยะหนึ่ง
เพจโอ้นานไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนเลยอ่าหลังจากนั้นดูเพจแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเดี๋ยวถึงมารู้จัก RegentHome Car
ก็ได้เห็น option ส่วนเพิ่มเติมเยอะ
อ่าฮะค่ะ
ของแถมก็ระดับหนึ่งเลย
ค่ะ
ก็โดยเฉพาะเรื่องการรับประกัน หนึ่งหมื่น โล
อ่าฮะค่ะ
ครับก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อรถที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ค่อยเลือกรถจากที่นี่
ค่ะ
ครับไปดูทีละคัน
ค่ะแล้วก็เคสนี้นะคะเป็นที่ความน่าประทับใจสำหรับคุณแบรนด์เองเลยนะคะก็คือว่าเราจัดไฟแนนซ์ก็คือพามาภายในสิบนาที
ใช่ครับผมยืนยันครับ
ค่ะ
ครับ
รับรถกลับได้เลยเร็วมาก
ใช่ครับ
นะคะ
นัดเจอเซ็นเอกสารที่นี่
ค่ะ
ครับแล้วก็
อันนี้ก็คือขอให้ฟังจากลูกค้าตรงๆเลยดีกว่าความประทับใจตรงนี้ที่อยากจะบอกต่อทางลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่
ครับก็ทำไฟแนนซ์ผ่านของธนาคารกรุงศรีครับ
ค่ะ
ก็ทำเกี่ยวกับธุรกรรมทางโทรศัพท์โดยการยืนยันเครดิตของเราเอง
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวต้องถามทางพี่ปุ้ยดีกว่า
โอเค
ผมก็ทำจนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อยากรู้อยากรู้ทักเข้ามานะคะปุ้ยนะคะมีคำตอบให้นะคะน้องเซลล์ทุกคนที่น่ารักแล้วก็มีคำตอบให้กับลูกค้านะคะต้องขอบคุณนะคะคุณแบรนด์ด้วยนะคะที่แบบให้ความร่วมมือกับเราได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ชอบในสินค้าของ RegentHome Car ด้วยนะคะเคสนี้นะคะจัดไฟแนนซ์รวดเร็วมากนะคะสิบนาทีรับรถกลับบ้านได้กลับบ้านได้นะคะ
ยืนยันครับยืนยันครับยืนยัน
ค่ะแล้วก็ใช้เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยใช้แค่อะไรนะคะ
บัตรประชาชนใบเดียวครับ
แค่ใบเดียวนะคะบัตรประชาชนใบเดียวนะฟังไม่ผิดนะรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้ฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านและกำลังตัดสินใจซื้อรถมือสองค่ะ
ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับที่ของแถมเยอะมากๆโดยสอบถามทางพี่ปุ้ยหรือทางเพจหลักของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RegentHome Car
ค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคนะคะก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำแต่ความมั่งคั่งความโชคดีนะคะความอุดมสมบูรณ์ความเจริญก้าวหน้ามาสู่ทางคุณแบรนด์แล้วก็ทางครอบครัวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ